สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับ
นะครับ
วันนี้นะครับสินค้าใหม่ล่าสุดจากBIGGAนะครับ อ่าเป็นขนมอะไรเขาเนี่ย
จริงจัง
ชินจัง ขนมช็อกโกแลตนะครับ
จริงจังจอมเก่ง
ใช่ล่าสุดเลยนะครับ ก็
ครับ
ตามรายละเอียดตัวกล่องเลยนะครับ รับเลยชินจัง pop-up sticker สองชิ้น
ครับ
และ ทู ดี อะไรนะ puzzle สุดกว่าหนึ่งชิ้น น่าจะกล่องนี้นะครับ ก็น่าจะได้ทั้งหมดสามชิ้นหรือเปล่าไม่มั่นใจนะ เป็นรูปแบบใหม่ล่าสุดนะครับ ชินจังนะครับ อ่าเดี๋ยว นะครับเดี๋ยวจะให้น้องน้ำโมน้องมิวสิกนะครับ ได้ แกะให้เพื่อนๆชมนะครับว่า ด้านในจะเป็นอะไรนะครับ อ่าลองดูก่อนเอาใครจะแกะก่อน
นะโม
เอาน้ำโมแกะก่อนนะเอามา เดี๋ยวมาแกะดูว่าจะได้ นะครับการ์ดในของเล่นอะไรนะครับ เป็นสินค้าตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ของชินจังชินจังนี่ออกมาหลาย นะครับ สินค้ามากเลยนะครับ มีการ์ดออกมาเยอะแยะเลยนะครับ อ่ะลองดูวิธีแกะเราแกะกันยังไงดี แกะตามรอยใช่ไหม นี่เราแกะตามรอยมีมันจะมีรอยป่าไหมแล้วนะครับ ถ้าเราอยากจะเก็บกล่องนะเราก็แกะตามรอยที่แบบสวยๆ
นี่ วิเห็นโค้กแล้ว
ผู้เห็นแล้วจะมีของ จะมีของนะครับ ได้อะไรได้อะไรได้อะไร
ตามอะไรตามอะไรเต็ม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 
แถมนี่นายมาดูให้เพื่อนๆดูหน่อย
เฮ้ ยแล้วก็ของเล่น
โอ้นี่จะมีด้านหลังแบบนี้ด้วยนะ ด้านหลังด้านหน้าเป็นชินจังแฮทนะครับ
มี
มีอีกเหรอโอ้ยนี่แบบนี้เลยโอ้ยยังมีอีกสองอันโอ้ยจะมีทั้งหมดสามชิ้นนะครับ
มี แล้ว
นี่เป็นรูปหมูแล้วก็อีกอันหนึ่ง
อืม
นี่นะครับโอ้ยน่ารักนะ ทำหน้าสะสมเลยนะครับ กล่องละยี่สิบเก้าบาทนะครับ แล้วก็ขนมด้านในเป็นยังไง ให้ดูขนมให้เพื่อนๆดูขนมหน่อย
ตี
เป็นช็อกโกแลตนะครับ
นี่เป็นขนมช็อกโกแลตมีเขียนว่าบิ๊กวันกรุ๊ปนะครับ อ่าของน้องนโมไว้ประมาณนี้ ต่อไปของน้องมิวสิกนะครับ แกะให้เพื่อนๆดูหน่อยนี่แกะตามรอยปะเลยนะครับ วันนี้เรารีวิวกันสองกล่องนะ จะให้เพื่อนๆได้ดูสินค้าใหม่นะครับ ว่า จะเป็นประมาณไหนนะครับ ไปซื้อกันได้นะครับ ตามเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ กล่องทำสวยมากเลยนะครับ
อืมแล้วของ
อ่านี่ขนมออกมาแล้ว
เฮ้ยมีการ์ดสองอัน
ตรงนี้มีไหมชินจัง
อ่ามีการ์ด
ฟู
นี่เป็นรูปอะไร
มีก็การ์ดด้วย
เฮ้ยชินจังแต่งตัวเป็นผู้หญิงนะครับ รุ่นนี้ดีอย่างทำมีมีด้านหลังด้วยนะครับ อ่าไหนได้อะไรอีก นี
ก็
่
จริงจัง
เป็นเนเน่จังใช่ไหมเนเน่จัง
กูก็จริงจัง
แล้วก็เป็นอุ้ยชินจังชินจังกับกระเป๋าหน้ากากฮีโร่นะครับ
ครับ
นี่ประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวเราให้ชมกันนะครับว่าเราได้อะไรกันบ้างนะครับสองกล่องในราคายี่สิบเก้าบาทนะครับ
ครับ
เราจะได้ประมาณนี้นะครับสองกล่องนะครับ จะเป็นเหมือนอะไรนะเหมือนการ์ดใหญ่นะ มีด้านหลังด้วยเจ๋งมากนะครับ คือทำด้านหลังด้วยนี่คือเจ๋งมากเลยนะครับ จะได้การ์ดใหญ่นี่หนึ่งใบต่อหนึ่งกล่อง แล้วก็ได้การ์ดเล็กนี่สองใบต่อหนึ่งกล่องนะครับ กล่องจะได้สามใบนะครับ สวยมากเลยนะครับ เพื่อนๆประมาณนี้อ่ามีขนมขนมก็อร่อยด้วยใช่ไหม
ครับ
อืมอร่อยมากเป็นรสอะไรนะ
ช็อกโกแลตครับ ออกรสนมแล้วก็มีช็อกโกแลตครับ
โอ้นะครับ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ เราแกะให้เพื่อนๆได้ชมกันนะ
ครับ
เอาโชว์กล่องขนมให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนี
จริง่จังจอมเก่
ชินจังจำเขียนโอเค
ง ขนมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
ขนมแบบนี้
จังจอมเก่
อ่าอืมอร่อย
ง
โอเค น้องสิงห์นโม คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไปซื้อกันได้นะครับเพื่อนๆ
ครับที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ
ใช่ โอเค บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย